ก็คือมีในส่วนของภรรยานะครับเมื่อเมื่อวันก่อนนะครับนะก็พาลูกสาวมาหาผมประมาณสักสี่ห้าทุ่มแล้วนะก็มาพูดคุยขอความช่วยเหลือนะครับก็ว่าตัวของเขาเองเนี่ยมีสามีเป็นยศพันเอกนะครับอยู่ในสังกัดของกองทัพไทยนะครับซึ่งคบกับสามีมาเนี่ยสิบกว่าปีคบกันมาสิบแปดปีนะครับยาวนานมากนะอยู่กันตั้งแต่สามียังยังไม่มีอะไรนะครับวันที่วันนี้สามีเขาเติบโตนะครับก็มีพฤติกรรมนะตอนแรกเขาก็ไม่รู้หรอกนะครับนะก็คือเขาวิดีโอคอลไปหาในโรงแรมนะครับแล้วก็เจอสามีอยู่ในห้องนะแล้วก็ถามว่าสามีอยู่ที่ไหนเนี่ยทำไมกลับบ้านดึกนะสามีบอกว่าอยู่ล็อบบี้โรงแรมนะครับแต่เขาเห็นไปเอ๊ะใจเห็นเป็นฝักบัวอยู่ในห้องว่าทำไมล็อบบี้โรงแรมมันมีฝักบัวด้วยนะครับตัวผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่ยังไม่เชื่อนะไม่เชื่อใจก็พยายามไปหาข้อมูลเพิ่มนะจนไปเจอในส่วนของคลิปในโรงแรมนะครับเดินคู่กันนะครับก็เจอในส่วนของใบเข้าพักรายชื่อผู้เข้าพักรายชื่อผู้จองห้องก็คือเขาทำข้อมูลมาค่อนข้างดีนะครับก็สอบถามทางผู้ชายนะก็ผู้ชายก็รับนะครับว่ามันมีเหตุการณ์ขึ้นจริงมีความสัมพันธ์กับพันเอกหญิงอีกคนหนึ่งซึ่ง อยู่ในสังกัดของกองทัพไทยเช่นเดียวกันนะครับสองคนนี้เนี่ยนะก็ มีการแชทพูดคุยกันตัวของผู้หญิงเขาขอดูแชทนะนะก็เห็นแชทบอกรักหวานชื่นด้วยนะครับเขาก็ทนไม่ไหวอะนะก็ได้คุยกับทางผู้หญิงที่เป็นพันเอกซึ่งก็รับปากแล้วว่าจะมีการเลิกยุ่งกับทางสามีของเขานะครับคุยกับทางพันเอกหญิงนะนะก็มีการตบปากรับคำกันเป็นอย่างดีแต่หลังจากที่พูดคุยกันทางผู้หญิงเนี่ยเขาก็ไม่แน่นอนครับความเชื่อใจมันไม่เป็นเหมือนเดิมเขาก็มีการติด จี พี เอส ซึ่ง จี พี เอส ที่เขาใช้นอกจากบอก location เนี่ยมันเก็บเสียงได้ด้วยนะครับก็เลยรู้ว่ายังมีการพูดคุยกันอยู่นะครับทางตัวภรรยาเนี่ยเขาก็เลยดำเนินการในส่วนของการฟ้องนะแล้วก็มาร้องเรียนนะครับที่กองทัพไทยแต่หลังจากการร้องเรียนเนี่ยนะ กับการที่ฟ้องเข้าไปเนี่ยมันก็มี feedback ตามมาคือผู้ชายเนี่ยเขาก็มีอาการนะครับซึ่งมันไปกระทบกับลูกอย่างเช่นปัจจุบันเนี่ยเรื่องของค่าใช้จ่ายของลูกนะเรื่องของแพมเพิร์สให้ออกคนละครึ่งซึ่งเขาก็มองว่ามันไม่ใช่ความผิดเขานะมีการพูดคุยในเรื่องของการให้จะให้ลูก drop เรียนนะครับนะแล้วก็ค่าใช้จ่ายต่างๆเนี่ยจะให้หารสองซึ่งผู้หญิงเขามองว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเขาทำงานมาได้เงินเดือน หกหมื่น แปดหมื่น ทำงานเนี่ยหน้าที่การงานดีแต่ออกเพื่อเอามาดูแลลูกเพราะผู้ชายอยากให้มีลูกนะครับเขาก็ไม่ได้มีรายได้อะไรแล้วตัวผู้หญิงเนี่ยเขาก็บอกว่าผู้ชายก็ไม่ได้ให้เงินเดือนอะไรนะครับวันนี้เขาออกมาทำเพื่อผู้ชายแล้วก็สุดท้ายเนี่ยเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่เขากลับถูกบีบหรือเปล่าถูกไหมสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาถูกบีบเองหรือเปล่าเขารู้สึกว่าเอาฉันไม่ได้เป็นคนผิดอะไรทำไมตัวฉันต้องอยู่ในสภาพนี้ด้วยแล้วก็ต้องไปกระทบกับลูกด้วยซึ่งจริงๆมันไม่สมควรนะผู้ใหญ่จะมีปัญหาอะไรกันก็ไม่ควรจะไปมีปัญหาในเรื่องของลูก